รู้ว่าดวงนี้ไม่มีแต่สินแสอะหมอดูบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่แบบว่ามันไม่มีโชคไม่มีลาภเลยไม่มีเงินก้อนไม่มีงานใดๆเข้ามาก็กลับมาสวดมนต์ไงคะ ภาวนาเข้าสิคะ นั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐานแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลสะสมพลังงานบุญคุณเชื่อไหมผ่านไปครึ่งเดือนดูไปตอนต้นเดือนนะหมอดูดูให้ผ่านไปครึ่งเดือนตอน กลางเดือนประมาณวันที่20อ้าวมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาเป็นโชคลาภจากการ ได้งานได้ไปดูได้ไปทำ Feng Shui ให้กับลูกค้าเงี้ยก็เป็นก้อนใหญ่แล้ว ทั้งที่หมอดูก็บอกว่า ไม่มีหรอกเดือนนี้ยังไงก็ไม่ได้คุณต้องรอเดือนถัดไปอย่างเงี้ย แล้วคุณจะเชื่อทั้งหมดหมอดูที่บอกเหรอ เพราะคนส่วนมาก อันนี้พูดจากประสบการณ์นะที่ติดตามองค์ครูบาอาจารย์มาเพราะท่านอาจารย์ของสินแสแอร์เนี่ยจะเป็นสื่อทางด้านเทพท่านจะสามารถสื่อสารพูดคุยได้เวลาที่สอบถาม